คือบรรพบุรุษพาทำแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นพาช้างเดินรับจ้างขี่คนละ10 บาท20 บาท บางคนว่าเอ้ยเอาช้างไปเล่นี่คือไปทรมาน ช้างก็ช้างมึงอ้อยก็อ้อยมึงทำไมต้องมาขายด้วยอะไรประมาณนี้ มึงเอาช้างมาทำไมออกไปเลยไม่ต้องยืนหน้าบ้านเนี่ยคือมันมีครับมันมีคือแรงกดดัน ในใจเรามันมีการใช้ชีวิตมันทรมานมันอยู่ยาก
แต่วันนี้
เอาเทคโนโลยีเอาโซเชียลเข้ามาพัฒนาคือการไลฟ์ เยอะครับผมช้างในโครงการ
นุ่มนิ่มไปแห่ด้วยเหรอลูกสาว
คือเรารักมาตั้งแต่จำความได้ ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อพ่อของปู่อีกมันก็รู้สึกเหมือนคนในครอบครัวเราคนหนึ่ง
ชื่อน้องฟอร์ดเป็นควานน้องบ่อบุญครับ
ถามว่าลำบากไหมออกเล่เราก็ยังออกเล่เหมือนเดิมประเพณีเราก็ยังเหมือนเดิม สิ่งที่พวกเราไม่ได้ทำก็คือพาช้างเข้าเมือง
เอาสมมุติว่าผมจะแอบแกล้งเขาเขาจะรู้เรื่องไหม รู้ วันนี้ก็จะได้พาไปดูครับว่าคนเลี้ยงช้างในยุค 2024 เขาทำกันยังไงในเบิกทาง The Pilot ได้แล้ว ไม่ให้